สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พาชมไม้ในสวนนะคะ อัปเดตไม้ในสวนนะคะ เดือนกรกฎาคม วันนี้เป็นวันที่หนึ่งต้นเดือนเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีฝนตกรินด้วยนะคะ ดูบรรยากาศนะคะต้นนั้นก็จะเป็น แม่พันธุ์ บุษราคัมด่างเหลืองนะคะ กระถางอ่างบัว ยี่สิบ กว่านิ้วเลย ยี่สิบสี่ นิ้วใช่ไหมแล้วก็จะเป็นฟูมินเนาะทางนั้น แล้วก็วันนี้ แม่บีก็จะพามาชมบุษราคัมเหลืองพีชนะคะ ที่ออกสีสวยๆนะคะทุกคน นี่ ต้นนี้นะคะเป็นบุษราคัมเหลืองพีชไซส์ตั้งแม่นะคะ กระถางสิบสองนิ้วได้นะคะ ทุกคนกระถางดำ ไม้สิบใบนะคะ ไม้สิบใบสมบูรณ์แข็งแรงและก็ด่างทุกใบด้วยนะคะ แล้วก็เชื้อสีเข้มนะคะ เชื้อดีนะคะ เหมาะเอาไปทำแม่พันธุ์นะคะสำหรับใครที่มองหาแม่พันธุ์บุษราคัมเหลืองพีชนะคะ ต้นนี้นะคะเหมาะมากๆนะคะ เชื้อดีด่างทุกใบสีสวยนะคะ ทุกคนที่สำคัญนะคะก็เป็นไม้ที่เลี้ยงใต้สแลนนะคะ โดนฝนและแดดธรรมชาตินะคะ ทุกคนรากดี แล้วก็จะมีโคนที่ใหญ่นะ ทุกคนดูโคนต้นนี้ โคนใหญ่นะคะ ถ้าเทียบกับมือแม่บีเนาะ จะอยู่ตรงตรงกลางนะคะ แม่บี ไม่ยกออกมานะคะ จะเป็น แม่บีกลัว รากเขาไอ้นี่เนาะรากเขาทะลุกระถางแล้วนะคะ ทุกคน มาดูแต่ละใบของต้นนี้นะคะ ด่างสเตียทุกใบนะคะ ทุกคน ใบนี้คือออกสีพีชสวยมากนะคะ ต้นนี้ก็ด่างสเตียนะคะ แต่ยัง เชื้อเอ่อแต่ยังไม่แก่ ใบยังไม่แก่มากก็เลยยังไม่ด่าง ยังไม่ชัดนะคะ ใบนี้ด่าง half ใบนั้นด่าง half นะคะ สองฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งใบที่ด่าง half ทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็ เป็นเป็นฟอร์มไม้ที่สมบูรณ์แบบนะคะ ต้นนี้แล้วก็ เชื้อด่างดีนะคะ สวยมากนะคะทุกคน ใครที่สนใจยกก็สอบถามหรือทักไลน์หรือโทรเข้ามาหาแม่บีได้นะคะ ณ วันนี้ราคากระถางนี้ก็อยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะทุกคน แปดพัน บาทเนาะ ต้นนี้ สวยมากนะคะ ช่วงเดือนนี้นะคะ ไม้ บุษราคัมเสน่ห์จันทร์บุษราคัมจะชอบอากาศในช่วงเดือนนี้มากนะคะ ช่วงเดือนนี้จะมีอากาศที่ชื้น ชื้นแล้วก็เย็นนะคะ ไม่ได้ร้อนมากนะคะ ไม้ก็เลยจะสีสวยเป็นพิเศษนะคะทุกคน เรามาดูในแปลงนะคะ นี่ต้นนี้ก็เป็นเหลืองพีชนะคะทุกคน และนี่ก็เหลืองพีชนะคะ นี่ สวยมากค่ะทุกคน ไม้เดือนนี้สวยมากๆค่ะ ราคาดีด้วยค่ะทุกคน แล้วก็เห็นเชื้อแต่ละต้นนั้นชัดเจนมากนะคะ นี่ สำหรับชิ้นตานะคะ ชิ้นตาบุษราคัมด่างเหลือง เหลืองพีช บุตรชมพู หรือมิ้นด่างชมพูนะคะ ก็มีแบ่งปันกันเรื่อยๆนะคะทุกคน ตัวนี้เป็น มิ้นด่างชมพู ตัวนี้จะเป็นบุษราคัมชมพูค่ะทุกคน และก็ที่สำคัญนะคะ ฟูมิ้นนะคะ บุตรชมพูนะคะ สีสวยมากค่ะทุกคน ต้นนี้ก็เป็นไม้ยอดนะคะ ไม้ยอดที่ยุบไปแล้วก็ขึ้น หน่อใหม่ขึ้นมานะคะ เชื้อแม่ต้นนี้เคยด่างสเตียและก็เคยแบ่งปันข้อตาไปแล้ว เชื้อดีมากๆค่ะ ตัวนี้ก็ขึ้นหน่อใหม่มานะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นช้าง บอนหูช้างฟูมิ้นนะคะ เข้าฟูมิ้นเหมือนกันนะคะทุกคน เนี่ยช้างมิ้นสวยมาก สวยมากๆค่ะ บอนหูช้างด่างขาวฟูมิ้น ฝั่งทางนู้นก็เป็นบุษราคัมด่างเหลืองค่ะทุกคน นู่นนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดู นะคะ นี่เป็นฟูมิ้นนะคะ ฟูมิ้นยังไม่ได้ทำชิ้นตา ยังไม่ได้ทำจำนวนเลยนะคะอ่ะบุษราคัมสองต้นนี้เป็นบุษราคัมชมพูนะคะ เป็นฟอร์ม กระถาง ต้นนี้เป็นกระถางแปดนิ้ว ส่วนตัวนี้เป็นกระถางเอ่อ สิบห้านิ้วนะคะ ตัวนี้ ต้นนี้จะใหญ่กว่า กระถางใหญ่กว่านะคะ ทุกคน ตัวนี้กระถางแปดนิ้ว แต่ด่างสวยไม่แพ้กันเลย เป็นด่างทุกใบเลยค่ะทุกคน สองต้นนี้ก็สามารถยกได้นะคะ ใครสนใจก็แบ่งปันค่ะ มาดูฟูมินต้นนี้ค่ะ อ่าไม่ใช่ขอโทษ ต้นนี้เป็นมิ้นด่างชมพูค่ะทุกคน มิ้นด่างชมพู บุษราคัมมิ้นด่างชมพูนะคะ ก็ เป็นไม้ที่ น่าสะสมนะคะ สำหรับใครที่อยากได้บุษราคัมฟูมิ้นนะคะ ตอนนี้แม่บียังไม่มีจำนวนนะคะ ก็ จัดเป็นชิ้นตาบุษราคัมมิ้นด่างชมพูไปได้นะคะทุกคน เพราะว่าสายพันธุ์นั้นใกล้เคียงกันนะคะ จะต่างตรงต่างกันตรงแค่มี ตรงด่างมานะคะ ถ้าเราเอามิ้นด่างชมพูไปทำจำนวน เราจะได้เป็นสองสายพันธุ์ ได้ทั้งมิ้นด่างชมพูแล้วก็เป็นฟูมินนะคะทุกคน จัดเป็นชิ้นตามิ้นด่างชมพูไปได้เลยนะคะทุกคน สำหรับใครที่เริ่มสะสม คุ้มมากค่ะทุกคน ได้ทั้งสองสายพันธุ์เลยนะคะ อ่า โอ้โห ต้นนี้ ใหญ่มาก ต้นนี้เป็นมอนสเตอร่าไทคอนนะคะ ไทคอนที่เรายังไม่เคยทำจำนวนเลย เราจะทำเป็นต้น ที่ อยู่กลางสวนนะคะ เรากำลังทำฟอร์มนะคะ เป็นต้นที่ใหญ่มากนะคะ ทุกคน นี่ เป็นต้นโชว์ในสวนเลย โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แม่บิวก็พาดูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปจบ ที่บุษราคัมเหลืองพีชต้นนี้นะคะ ยังเป็นต้นนี้แบ่งปันนะคะ ใครสนใจที่จะเอาไปตั้งแม่นะคะ หรือไปตั้งไปจัดสวนที่บ้านนะคะ ไปเสริม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เสริมบารมี ให้เจ้าของนะคะ หมายถึงว่า ดูไว้ดูสวยงามไว้ประดับ เป็นมงคลให้กับบ้านให้กับสวนนะคะ ทุกคนก็จัดเป็นต้นนี้ได้เลยนะคะ บุษราคัมเหลืองพีชนี่จะดีหน่อยนะคะ เวลาเราเอาไป เลี้ยงในสภาพอากาศหรือต่างพื้นที่กันนะคะ เขาสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น ได้หลายสีเลยนะคะ อย่างสภาพอากาศ อย่างแม่บีเนี่ยจะ ช่วงนี้จะเย็นชื้นนะคะ สีจะออกอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนสวยมาก แต่ถ้าวันไหนแดดจัดเขาก็จะออกเป็นสีขาวขาวครีมนะคะ แต่ถ้า ใครมีลงอีเว็บนะคะ ทุกคนเขาก็ออกเป็นใบสีชมพูได้เลยนะคะ บุษราคัมเหลืองพีช สวย หรือจะ ชมพูไปถึงแดงเลยก็ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พาชมสวน ในวันฝนตกลีนสดชื่นสดชื่นกันเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่คนที่เข้ามารับชมจนถึงท้ายคลิปนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ